ฮุนมาเน็ตอยู่เป็นฮุนเซนหมอบได้ มีหนังสือถึงนายกอนุทินยกยอปอปั้น เป็นนายกที่ชาญฉลาดชาติไทยจะเจริญ รอคอยร่วมความสัมพันธ์สานฝันกันอีกครั้ง เขมรหมดทางหนีไม่มีที่ไปมหาอำนาจไม่เหลือเยื่อใย ประชาชนจะอดตายรอบันไดจากท่านนายกอนุทิน สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง หนึ่งร้อยแปด CHANNEL มาติดตามข่าวคราวการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ของไทยนำโดยนายกอนุทินชาญวีรกูล การปลดล็อกจากรัฐบาลชุดเก่าที่มีสัมพันธ์ร้าวฉานกับรัฐบาลเขมร จนเกิดเรื่องวุ่นวุ่นจนกระทั่งก่อให้เกิดสงคราม ห้า วัน ใกล้จะได้คณะรัฐมนตรีแล้ว ตอนนี้ทุกตำแหน่งลงตัว รอนำทูลเกล้าเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้ง จากนั้นก็ถวายคำสัตย์ปฏิญาณ รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เป็นอันเดินหน้าบริหารประเทศได้ คาดว่าจะใช้เวลาไม่นานนัก ข่าวคราวที่น่ายินดีของการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดนี้ จะมีคนนอกที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในตำแหน่งนั้นๆ เช่นทางด้านเศรษฐกิจ การคลัง ด้านกฎหมาย ด้านการต่างประเทศ และด้านการทหาร เรียกได้ว่าสร้างความเชื่อมั่นพอสมควร ไม่ใช่คณะรัฐมนตรีที่มีแต่นักการเมืองล้วนๆ นักการเมืองอาจจะเก่งด้านการหาเสียง สร้างคะแนนนิยมจากประชาชน จนได้รับการเลือกตั้ง แต่ตำแหน่งรัฐมนตรีบางกระทรวงนั้นจำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ ด้านการคลัง ด้านกฎหมาย ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และด้านการทหาร โปรดติดตามดูรายชื่อคณะรัฐมนตรีคาดว่าจะโปรดเกล้าแต่งตั้งเร็วๆนี้ การปลดล็อกทางด้านการเมืองและมีการฟอร์มรัฐบาลที่รวดเร็วเช่นนี้ ย่อมเป็นผลดีกับประเทศไทย เพราะเรากำลังจะเจอวิกฤตด้านการทหาร โดยเฉพาะชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านที่ไว้ใจไม่ได้ พอได้รัฐบาลโดยการนำของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล และแกนนำภูมิใจไทยอย่างคุณเนวินชิดชอบ ซึ่งมีฐานบัญชาการที่จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ในเขตอีสานใต้ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นี่คือพื้นที่ขัดแย้งทางชายแดนอย่างรุนแรงกับกัมพูชา จนกระทั่งเกิดสงคราม ห้า วันที่ผ่านมา พรรคภูมิใจไทยเจ้าของพื้นที่อีสานใต้ ย่อมรู้ข้อมูลชนิดรู้ลึก เจ็บลึก ไปกับพี่น้องชายแดนอีสานใต้ เขมรกับไทยคงจะคืนดีกันแบบง่ายๆไม่ได้เสียแล้ว คงจะต้องมีการเจรจาต่อรองอย่างเข้มข้น ชนิดเขมรโงหัวไม่ขึ้น คงต้องยอมก้มหัวศิโรราบให้ไทยอย่างปราศจากข้อต่อรอง ในขณะที่สถานการณ์ของชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสระแก้ว บ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว ตอนนี้กองทัพภาคหนึ่งกำลังผลักดันชาวกัมพูชาที่ตั้งบ้านเรือนล้ำมาในเขตแดนไทย ถือโอกาสยึดครองตั้งแต่ศูนย์อพยพบ้านหนองจาน โดยเฉพาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือนและตัวปัญหาใหญ่คือกำนันลี ผู้มีอิทธิพลกว้างขวางของฝ่ายกัมพูชาติดกับสระแก้ว การกดดันอย่างเข้มข้นค่อยเป็นค่อยไปของกองทัพภาคหนึ่ง ค่อยๆ รุกคืบข้างความกดดันให้กับฝ่ายกัมพูชา ถือว่าได้ผลค่อนข้างมาก ต้องขอบคุณทหารส่วนหน้าที่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นในการปะทะกับชาวบ้านกัมพูชา ที่มีทั้งเด็ก มีผู้หญิง มีคนชรา และทหารกัมพูชาที่ปลอมตัวเป็นชาวบ้าน พร้อมกับถืออาวุธไม้ยาวๆ มาทำร้ายทหารแนวหน้า บอกคำเดียวครับว่าทหารไทยเราต้องอดทนอย่างมากๆ แต่ก็ถือว่าได้ผล ในขณะที่รัฐบาลกัมพูชากำลังแพ้ภัยตัวเอง จากสงครามข่าวที่เป็นเท็จที่เผยแพร่ออกไป มันได้ผลในระยะแรก ๆ เท่านั้น พอนานๆไปชาวโลกเริ่มจับเท็จได้ เห็นได้จากพลโทมาลีหายหน้าไปจากโซเชียล ผู้นำกัมพูชาทั้งนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ต แรกเริ่มเดิมทีจะอาศัยอำนาจของสหรัฐอเมริกามากดดันไทย แต่จากการแถลงข่าวเชิญทูตและผู้ช่วยทูตทหาร รวมทั้งผู้ช่วยทูตทหารของอาเซียน เจ็ด ประเทศ สื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศลงพื้นที่จริงตามชายแดนไทยในหลายครั้ง ทำให้ได้ข้อเท็จจริงว่ากัมพูชาเริ่มก่อน โดยเฉพาะการใช้จรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในพื้นที่พลเมืองในช่วงสงคราม ห้า วัน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้มีประชาชนเสียชีวิต สิบสี่ ราย บาดเจ็บนับร้อย สถานที่ราชการ โรงพยาบาล โรงเรียน ที่ทำการอบต ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ปั๊มปตท บ้านเรือนราษฎร เรือกสวนไร่นา ได้รับความเสียหาย มีลูกจรวดนับร้อยร้อยลูกตกอยู่ในพื้นที่ต่างๆ โดยทั้งสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศ ท่านผู้ช่วยทูตทหารลงพื้นที่ไปดูด้วยตาตัวเอง จากข้อเท็จจริงดังกล่าวทำให้สหรัฐอเมริกาไม่อาจเข้าข้างทางกัมพูชาได้ บวกกับการปกครองในระบบเผด็จการ และเป็นประเทศที่เป็นแหล่งอาชญากรรมทางไซเบอร์ จึงยากนักที่ประเทศเสรีประชาธิปไตยแบบสหรัฐอเมริกาจะเข้าข้างกัมพูชาได้ ในที่สุดทั้งฮุนมาเน็ตและสมเด็จสีฮูนี โดยการมอบหมายจากสมเด็จฮุนเซน ก็ต้องไปนอนง้อขอความช่วยเหลือจากจีนอีกครั้ง ในช่วงที่มีการประชุม เอส ซี โอ องค์กรความร่วมมือของเซี่ยงไฮ้ที่เมืองเทียนจิน และในวันเดินสนามครบรอบ แปดสิบ ปีสงครามโลกครั้งที่สองที่จีนชนะญี่ปุ่น
ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กันยายน สองห้าหกแปด รัฐบาลจีนเป็นรัฐบาลสุภาพบุรุษ จึงต้อนรับผู้นำรัฐบาลกัมพูชาไปตามมารยาท โดยยอมช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจจำนวน เก้าสิบ ล้านบาท เพราะการตัดความสัมพันธ์กับไทย ปิดด่านการค้าชายแดน แรงงานของกัมพูชากับประเทศไม่มีงานทำ สร้างผลกระทบและความเดือดร้อนอย่างมากมายมหาศาล จีนจึงช่วยเหลือเยียวยาไป เก้าสิบ ล้านบาท เพราะอย่างไรเสียการลงทุนที่จีน ได้ลงทุนไปที่กัมพูชานั้นมากมายมหาศาลมาก จีนจึงต้องปกป้องธุรกิจของตน ไม่อาจเห็นกัมพูชาล่มสลายได้ จีนก็คงต้องจำเป็นต้องรักษาช่วยเหลือเยียวยาประชาชนในกัมพูชา บรรเทาความเดือดร้อนให้พออยู่ได้ แบบให้ไปโกรธไป มิตรประเทศทั่วโลกต่างก็เมินหน้าหนีจากประเทศกัมพูชา ประเทศที่สร้างข่าวปลอม ประเทศที่ไม่น่าเชื่อถือ อยู่กับข่าวเท็จ ประเทศการพนัน ประเทศอาชญากรรมหลอกลวง call center ที่เป็นอย่างนี้เพราะชาวกัมพูชาไม่สามารถเข้าถึงข่าวสารอินเทอร์เน็ตจากทั่วโลกได้ ข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่ได้นั้นเป็นข้อมูลข่าวสารจากทางการของกัมพูชาภายในประเทศเท่านั้น เพราะรัฐบาลปิดกั้นสื่อจากโลกภายนอก ชาวเขมรจึงเหมือนกบในกะลา ไม่มีโอกาสได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากโลกภายนอก เมื่อได้โอกาสที่ไทยมีรัฐบาลใหม่นำโดยพรรคภูมิใจไทยและนายกอนุทินชาญวีรกูล จึงเป็นโอกาสของนายฮุนมาเน็ตและนายฮุนเซนที่จะหาทางลงสวยๆ เพราะที่ผ่านมานั้นแพ้ไทยอย่างยับเยินจากสงคราม ห้า วัน เสียพื้นที่ สิบเอ็ด จุด ทหารมาลายไปเกือบ หกพัน คน การค้าทางชายแดนปิดหมด สินค้าจากไทยก็ไม่มี ถูกตัดอินเทอร์เน็ต ตัดน้ำ ตัดไฟฟ้า บ่อนที่เป็นรายได้หลักของกัมพูชาเกือบ สองร้อย แห่งปิดหมด ประชาชนไร้งานไร้เงิน แม้จะพยายามวิ่งซกๆขอเงินจากมหาอำนาจก็ไม่มีใครสนใจ ยังดีที่ได้เงินจากจีน เก้าสิบ ล้านบาท จีนจำใจให้เพราะจีนมีธุรกิจลงทุนกับกัมพูชาเยอะมาก ยังถอนทุนคืนไม่ได้ ถ้าประเทศกัมพูชาล่มสลาย ธุรกิจของจีนก็เสียหาย นักท่องเที่ยวก็ไม่มีใครไป ค้าขายก็ไม่ได้ หันไปพึ่งเวียดนาม เวียดนามก็เมินเฉยไม่อยากคบด้วย เพราะทำกับเวียดนามไว้เยอะ ดังนั้นนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต จึงได้โอกาสทำหนังสือยกยอปอปั้นมาถึงนายกอนุทินชาญวีรกูล ชนิดหวานจ่อยเย็นเจี๊ยบขอแสดงความยินดีกับท่าน ที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของไทย ท่านเป็นผู้นำที่ชาญฉลาด คงจะนำพาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองได้ และกล่าวว่าตนเองก็รอคอยวันเวลาที่จะทำงานร่วมกัน สร้างความร่วมมือระหว่างสองประเทศและจะฟื้นฟูความสัมพันธ์กลับมาโดยเร็ว หมดทางไปจริงๆ ยอมหมอบราบกับท่านอนุทิน ขอท่านอนุทินได้โปรดช่วยกางบันไดให้ผมลงหน่อย ผมและครอบครัวตระกูลฮุนไม่มีที่ไป ชาวบ้านจะอดตาย มิตรประเทศไหนใครๆก็ไม่ช่วย ได้จังหวะที่ท่านเข้ามาใหม่พอดี เราไม่เคยมีอะไรต่อกันนะท่าน ยังไงยังไงก็ช่วยๆกันหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าท่านผู้ชมนายกฮุนมาเน็ตอยู่เป็น ส่วนนายฮุนเซนก็หมอบได้ เห็นช่องทางลงจากความขัดแย้งนี้แล้ว กลับมามีความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะพี่ไทยนะ ช่วยเปิดด่านให้ผมหน่อย และช่วยรับแรงงานของกัมพูชากลับไปทำงานเหมือนเดิมนะพี่นะ สินค้าทุกอย่างก็ส่งไปขายที่กัมพูชาได้เหมือนเดิม เรามาดีกันนั้นนะนะ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดความเห็นอย่างไรก็แสดงความรู้สึก แสดงความเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ หากบทวิเคราะห์สังเคราะห์รวบรวมข้อมูลข่าวสารความเห็นผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วย ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมากครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.